ถังเลยนะคะ วันนี้ลูกยาง
เอา เอาขอรูปปกหนึ่งรูป
ฮะ ไม่มีละ อ่ะอันไหนครูเพิ่นอันไหนครูห้าง
ครูห้องสีน้ำเงินจ้า
เอาไปทั้งสอง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บปักยางกันนะคะ
ทีนี้เธอจะให้เราถึงไหมเนี่ย
ที่ห้วย ที่ห้วย ที่ห้วยตรงข้ามบ้านเรา
โอ้ยไม่ไง
ไม่สูงเมื่อวานมันตั้มๆอยู่ว่างอยู่เอง
โอ้ยบางทีหน่วยเอง
เขาเขาทิ้งไม้ไว้ให้เฮาพร้อม
เออเมื่อวานมันอยู่นี่
โอ้
โอ้ยเลย โอ้ยหนึ่งป้ายมันแดงแดงแดงน่ะ
เมื่อวานมันอยู่นี่เก็บที่เสามันหันเอง
ไม่ว่าถึงตีนอนี่ไม่ว่าถึง
เออ เมื่อวานมันอยู่นี่แอลมันอยู่นี่
โอ้ยพี่นั่งอดเลยหมู่บ้านพี่นั่งบ่ต่อยไปกินเนี่ย
ได้เนี่ย มันหนีใหม่เต็มเลย
<laughs> นี่เด้แม่เปลือกสดๆอยู่เลยนี่บ้านโดนเลยนี่
อืม มันหันนี่บ่ทันเข้ามาบ่ทัน
นี่ป๊าด นี่เลย
แล้วนั่นนั่น
นี่นะคะ
ตกแล้ว อุ่น เห็นบ่ ใหม่เขาบ่ทิ้งที่
เศร้าแน่ๆเลย
ว่างหันนี่แหละเปลือกยังสดๆอยู่
คุณน่ะ
แต่ของเธอมันก็ยังเขามีแต่
มี
พี่ยาเดี๋ยวคืนมักย่างก่อน
แล้วหู
อ่าบันนี้คืนแล้ววันนี้
โอ้ยน้ำบ่ล่ะ ไปต้องไปอยู่งานใดงานนี้เหรอ
เออ
งาได้ที่กระไดที่มันแกนแกน
ติด
อาติด
ไอ้อยู่หาแล้วอยู่หาแล้ว ปุ๊บอุ้ย
อันนั้นนะมันคือเครื่องเอียงอันห้องรถแมคโครป่ะ
โป๊ะ อืมโป๊ะเขาเอิ้นโป๊ะ
เชิญมาเรือไมโครหรือเปล่า
เออเรื่องไม่คงเขาเอิ้นโป๊ะไงนะ
ไปถึงห้องแมคโคร
เออเขา
ลอยในน้ำ
ลอยน้ำ
ก็สงสัยอยู่เลยว่าพวกไมโครไปเห็ด
เฮ็ดแม่น้ำบ่เจ้าพระยาบ่
เห็ด
เออ
จังซี่ติ
ได้ยังไง
โอ้ แม่นเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ของคู่
ไหน เป็นแบบแบบอยู่ไหนอยู่
ไม่เอา ผู้ใดเนาะมาลักคืนก่อนละบัดนี้ อันนี้ของเรา
โอ้ โอ้
เห็นไหม
เฮ้ย
เกือบไม่สอบไม่สอบไม่สอบ
อันนี้บ่
เดินถอยเจนที่สุดละ
ว้าว
เพราะว่าบันไดไม้ยากกว่าเฮาอีก
นี่คือคือธรรมดา
อ่ะเดี๋ยวฉันให้ฉัน
เราไปเก็บอาหารแล้ววะของใครของมัน
อ่ะเก็บเก็บเก็บเพิ่ม
ของใครของ
นี่นะคะ
ฮะ
โอ้
ใส่หัว
หมึกย่างนะคะมึงหน่วยมันสกรนี่
โอ้โห
เนื้อยา
อู้
คือแบบใหญ่มากเก็บ
ใส่หัว
ให้เก็บได้เด้อ
ให้ถึกคู่คนว่าเก็บให้ถึกคู่
เก็บให้กูได้ไปหน่อยเอ้ย
อ่า นี่นะคะ
โอ้ครูเพิ่นขึ้นมาใหญ่แถบบัดนี้
อ๋อ เออนี่โอ้ ยังคือกระเดือกกระดอดแห่มึงเนี่ยปะดะโอ้ยโอ้ย
พ่นน่ะ
น่ะ
นั่นน่ะ
ทีมาทีมา
เออนี่
กินใส่หัวเด้อ
นะ
เห็นหัว
มึง
ของเขาหวานกว่าอยู่เด้อไปหน่อยของเรากัน
เอ้ยนี่ เอ้ย เนี่ย สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
โอ้ มึงหน่วยเพิ่นงามแม่
ว้าว
มึงมาเป็นแสงแม่
ว้าว
เอ้ย
เบ็ดเอา
เอ้ย
ยื่นเบ็ดเอาเป็นวาเลนเลยบัดนี้
สุดยอดเลย เอ้ยฮักก็
โคตรสิได้ยิน
โอ้ยค่อยๆเนาะเขาสิไปรัก เขาสิว่าเขามารักของเขา โจรในเสียงดังกู
โอ้
บอกอ่ะ
เดี๋ยวช่วงมันออกแล้ว เอา ทางใบแล้วเอาทางใบ
เดี๋ยวจะหักให้มันสั้นๆ
ห้าสิกินเอาสิ
อียะ อียะ เพิ่นจะเอาไปเซอร์ไพรส์ไง
จะเอาไปเซอร์ไพรส์
เออ
อันเฮาสลาดเฮาหู
เอา
เอาประมาณ
เขามาแน่ไว้ก่อนเพิ่นอีกเขาบอกสิว่าเอาที่หลัง
อืม หนูเห็นแล้ว
เขาเขาแน่ไว้แล้วเขาต้องขึ้นใกล้ก่อน
ลบมาในเฮือนที่หลังบ้านเฮา
เออ เจ้าพันมาเอาก่อน โอ้
ย้อนในปูเสียวมาปีนแขนยาวๆ
ดูนะคะ เอานะ เราจะแกะให้ดูนะคะ เน้นเน้นๆโอ้
เน้นเออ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 
ว้าว โฟกัส อืมอืม อะไร
ดูบอก ก็จะดูบอก
บีเห็นไหมบี บี
อือหือ
โอ้ บ่มีเอาเอาแย่นั่นเอาเอา เอาบ่
คนอ่ะ สุดลิบ
โอ้ไม่ก็ก็บ่เอากัน แง่ใครไม่ได้ให้อันนั้นเด้
โอ้เต็มต้นเลยอันนี้
ตั้งแต่มาเกาะบางอย่างยายต้องเห็นบ่ไม่เกาะเพิ่น
คุณ คุณ เหลืองเต็มเห็นมันนั่น
เดี๋ยวเอื้อยสิเกาะ
เหลืองเต็มต้นเลยพี่น้อง โอ้โห
น้องจ้ามึงน่ะบอกใช่หรอ
บ่เกินความสามารถของคนเนาะ อยู่ซื้อก็ได้กิน
<laughs>
อยู่ซื้อก็ได้กินเนาะ แลนมาหยัง
ไปดูฝั่งน้องกัน
พ่อตอนนี้ พ่อดิ พ่อจะระวังเด้ นั่นนั่นน่ะ
โอ้
โอ้แบบ
เอาหมดออกให้แน่หมด
คือแบบ คือเป็นพวงเลยนะ นั่นเป็นกรอบเลยนะ
โอ้
พี่นั่งเจ้าคืนตอนนี้มึงเนี่ย เจ้ามึงมึง
โอ้แม่สู้มาเห็นว่าสัน
เป็น
ขึ้นได้บ่นักดา
เป็นก่อนเลย
เห็นว่านั่น
คือมันเยอะมาก
แกอันก็บ่
โอ้
เยอะมากต้นนี้เยอะมาก
ลูกมันเป็นตักเลยอ่ะ พี่นั่งตรงถึงต้นนี้
มาได้บ่
แล้วบอกอ่ะ โอ้ ดูนะคะ สดๆจากต้นเลย ดู มีแต่ลูกสวยๆเลย
ดูแล้วว่าหอบอ่ะ
โอ้ หอบ
ดังพุงวับพุงวับ <laughs> นี่เด้มันย่างหลายแห้งเลยนี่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 
นี่เขาถือเอาคู่ไป
นี่
นี่
เลยปูแจ้วพอได้พ่อเขาจะอ่างเลยพอได้
สองถังเลยนะคะ
เอา
พ่อคู่
วันนี้ลูกยาง
เอาขอรูปปกหนึ่งรูป
ฮะ อ่ะอันไหนครูเพลินอันไหนครูห้าง
ครูห้องสีน้ำเงินจ้า
เอาไปทั้งสองคู่นะเอาไปอ่าง
เอาไปสอง เออ เอามาแล้วมันยังบ่ทันเบิดเลย
นี่คือคนขึ้น
หมูไม่
เขียนป้ายไว้ จอง
ต้นนั่นไม่โดนไร
ไปกลับบ้าน
ทำไปที่ล่ะ
ไป
เอาไปเลย
อ๋อนี่แห้ง
ไป แล้วมือหนาเอาไหมอย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมติดตามกดไลค์กด subscribe ที่เพจจันทิฟาร์มนะคะ
จมูกบ้านแห้ง
นี่
เฮ้ยหอบ